เมื่อกี้แล้วก็แบกพญานาคตัวสีเขียวนะ ตัวเก่า มาทางนี้นะเนี่ยท่านผู้ชม ขี้เลนเต็มเลยเดินลำบากมาก เอาไปขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว นู่นบนรถเลยเราจะมัด ทีนี้เราก็จะมัด ไม่ให้มันไหล เราจะเอากลับไปซ่อมที่ร้านเรา ตัวนี้มัน ทะลุนะ อาการมันอะ ทะลุตรงไหนมาดูกัน เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันทะลุ มันทะลุรอบด้านเลย แต่ถามว่ามันขึ้นไหมมันก็ขึ้นแต่ขึ้นน้อยอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม เราต้องเอาไปปะ ฝั่งข้างบนนี้ไม่เป็นไรโมเล่ ปกติ